ไปเลยย่าจัด,จด,จด,จดคือตอนนี้มันไปไกลกันเยอะแล้วเอาง่งายๆเลยเขาคือเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเลยดีกว่าแล้วก็แพทก็ไม่รู้ว่าโปรไฟล์พวกนั้น,น่ะมันมาจากไหน<อ>เพราะว่าแพทก็ไม่เคยพูดว่าเขาเป็นโปรไฟล์อะไรยังไงแพทแค่พูดแค่ว่าเขาอ่อนกว่า<อ>ถามว่าเรียนจบไหมแพทก็พูดไปเลยว่าไม่รู้รู้แค่ว่าเรียนอังกฤษเจ<อ>็ดปีแค่นั้นเองอใช่แล้วแพทก็เลยแบบ พอ,อ,อพอคนไปเหมือนแบบไปหาลูกไปหาอะไรเยอะแพทเองก็แบบคือใจไม่ได้อยากจะเปิดเขาอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ,อยากอยากพออย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกแบบอยู่ไม่เป็นสุขเรารู้สึกว่าเอาไม่เป็นไรอยอยก็อย,กอยู่แบบนั้นไปเหมือนเดิมแหละไม่ได้ไม่ไม่ได้ไไไได peach, เรีนหาแต่คนนี้คนนีคนนี้เป็นไงคะแพทไม่ได้อ่านเลยรจริงๆคือเราเรารู้สึกว่าโปรไฟล์เขาที่เอามาจากไหนกันเราก็ไม่รู้อ่ะเท่าที่เราคุยกันมาหนึ่งปีเรา ไม่ได้ถามเรารู้ง่ายๆว่าเขาเคยไปเรียนอังกฤษมาเจ็ดปีแล้วเราก็จบแค่ตรงน,นั้นเลย mm hmm. แล้วก็เพราะว่าเราไม่มีสถานะแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันที่เราจะพัฒนาไปไกล mm hmm. พัดเลยไม่ได้ลงรายละเอียดว่าแบบเธอเป็นใครมาจากไหนแค่รู้ว่าอ่ะพอคุยกันไปคุยมาเขาช่วยซัพพอร์ตเราเรื่องงาน mm hmm. เป็นแบ็กให้เราในหลายๆเรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าระยะเวลาในการคุยเขาเลยยืนระยะได้มาปีหนึ่งเนี่ยสร mm ุ hmm. ตปตอนนี้เป็นถือว่าเป็นแฟนใหม่ของไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ คือแพทไม่ได้ให้สถานะแพทบอกแล้วว่าถ้าวันนี้เขาอยากจะมาเป็นแฟนเราอะให้เขาเดินออกจากเราได้เลยถ้าจะต้องมาเปิดตัวแล้วมาพูดกับคนอื่นว่าเป็นแฟนเป็นแฟนเนี่ยแพทไม่เอาแพทอยากได้คนคุยที่ซัพพอร์ตเราเรื่องงานได้แค่นั้นเองแต่ว่าจะให้แพทมาลงรายละเอียดมาลงภาพคู่หรือพยายามพูดอะไรเงี้ยมันจะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นแน่วมนไ่วช่เรื่องขเขาแล้วชัดเจนอ๋อชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วเหมือนกันว่าฝั่งนู้นแบบเขาก็ค่อนข้างแบบอยากจะ จริงๆเขาเขาไม่ได้คาดหวังคือตอนแรกการคุยอ่ะเขาคงคาดหวังว่ามันจะพัฒนาแต่ตัวเราเป็นคนบอกเองว่าโอเคไม่ต้องคาดหวังเ้าตับใดที่มีความคาดหวังคุณผิดหวังแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในในในแบบนี้ได้อยู่ไปเรื่อยๆนะถึงวันหนึ่งถ้ามันจะใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองแต่ถ้าการคุยกันเรารู้สึกว่าต้องการสถานะเดี๋ยวนี้ให้เลิกคุยกับเราได้เลยในเรื่องเราอนุญาตค่ะรูปเดียว จริงๆอ่ะการลงรูปนั้นเนี่ยมันจะไม่เป็นปัญหาเลยถ้าเกิดแพทไม่พลาดลงหน้าเขาเยอะไปหน่อยอันนี้คือพูดเลยคือไม่มีพลาดเลยเพราะจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะไม่มีใครรู้จักไอจีเขาอยู่แล้วแพทไม่เคยพูดชื่อเขาไม่เคยลงรูปอยู่แล้วปัญหาคือวันนั้นที่เราอนุญาตให้เขาลงอ่ะปัญหาเลยคือเราไม่คิดว่าจะมีคนรู้ไอจีเขาลัตาชาไงลัตาชาเรามานอบไงส่วนเราจะโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองว่า ดูมาตั้งหลายลูกคุณาลาดลูกที่สามาได้ยังไง,งลาางไปแลาา้วมารู้ตัวตอนเช้าอ่วยพรอะไรกันคะโอ้เห็นเยอะไปหน่อยแั้วขาแล้วตอนนี้สนุกหนูสรืกไม่สดคนเริ่มงงคือจริงๆอะทำไมเราต้องมาคาดหวังว่าแพทจะสดหรือไม่สดเพราะในระหว่างทางอะแพทมีคนคุยตลอดอันนี้มันพูดจริงๆ แล้ทำไมต้องมาให้แพทต้องพูดสถานะตัวเองตลอดเวลาคนที่คุยอาจจะไม่ได้ไปต่อมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะคนที่ไปต่อก็ไม่รู้ว่าจะยืนระยะได้นานแค่ไหนเพราะฉะนั้นแพทก็เลยบอกว่าโอเคคนนี้จะไปแบบนิ่งๆหนุเนิบแด่คนนี้คนนี้คือคือไม่ใช่แฟนนนแนๆแพทยังไม่รู้เลยถ้าเขายังถ้าเขาอยู่ได้ในแบบนี้ไปจนเราสี่สิบเนี้ย จนเราแบบโอเคผันไปแล้วยังเจอเขาอยู่อ่ะเราก็เขาอาจจะใช่อะไรที่ทไม่เกิดตัวไม่เกี่ยวกับข่าวที่ผ่านมา้วยไหมเพราะว่ามันพวเปิดตัวพุ่งหนึ่งเลยเกี <ๆ S 2> ่ยวกับตัวเราและตัวเขาเรายังมีความรู้สึกถึงเรื่องอายุอยู่อันนี้ติดที่เราเองแพทมองว่า14ปียังไงก็ยังค่านไปในระหว่างที่เขายังไม่เคยเจออะไรในโลกล่านภพาอะไรเลยแต่เราอะผ่านมาหมดแล้วเพราะฉะนั้น คุณไม่ไปใช้ชีวิตวะ,ะเรายังมีอันนี้อยู่ในหัวเราอยู่ว่าคุณไปใช้ชีวิตได้อีกเยอะเลยในระหว่างที่ผม14อ่ะคุณเพิ่งอุแวเองครับคุณไปใช้ชีวิตก่อนไหมแต่ถ้าวันหนึง่งเขายังย,ย,ยืนยันว่าไม่ครับผมจะซัพพอร์ตคุณไปเรื่อยๆเขาก็อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้แต่ข่าวตอนนี้ไปไกลว่าเขาเปิดตัวไปใช้ไข่ดาวตัวเขาเองมันแตกต่างอยู่ในจุดเดิมไม่ได้มั่นคงที่สุดแค่นั้นพอ ใครจะพูดอะไรยังไงคือให้อยู่ในจุดเดิมแล้วไม่ต้องไปหวั่นไหวกับอะไรแพทขอแค่นี้แต่บานนีจะต้องคุยกับคนนี้คนเดียวคนเดียวเพราะว่าคนอื่นยืนระยะไม่ได้คนอื่นเขาก็ต้องการเยอะเราให้ไม่ได้แล้วก็ให้เขาไปไปเอิร์ใช่ปะใครยืนระยะกับเราได้เข้าใจเรามากที่สุดเราก็จะคุยกับคนนั้นนานที่สุดแล้วมันมีระยะเวลาถ้าคนทเขาผ่านตรงนี้ไปได้กี่ปีอาจจะเลื่อนเล่ขั้นเป็นแฟนก็ได้อันนี้เป็นคําถามมากในตัวแพทนะ แพทเชื่อว่าเขาก็มีคําถามแต่แพทก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันต้องกี่ปีว่าแพทนี่ปีนึงยังไม่พออีกเหรอบอกยังเพราะว่ามันยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรายังมองข้ามไม่ได้ไงถ้าวันไหนเรามองข้ามเรื่องตรงนี้ได้ก็อาจจะเป็นไปได้ <Okay. S 1>